เคยไหม โยมรู้สึกเหมือนโลกหมุนเร็วจนตามไม่ทัน ทุกสิ่งดูปรุงแต่งเกินจริงไปหมด อาตมาจะเล่านิทานให้ฟัง มีชาวนาคนหนึ่ง เฝ้ารอฝนอย่างใจจดจ่อ แต่พอมันตกลงมาจริงๆ เขากลับบ่นว่ามันตกหนักเกินไป ทำนาไม่ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความจริงมักไม่เป็นตามที่เรามโนไว้เสมอ พระพุทธองค์สอนว่า ยถาภูตญาณทัสนะ คือการเห็นตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง ไม่ใส่สีตีไข่ มองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลาง พิจารณาอย่างมีสติ เมื่อเราเห็นความจริง เราจะเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ดังนั้น โยมจงฝึกมองโลกด้วยสายตาที่เปิดกว้าง อย่าด่วนตัดสิน อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือได้ยินทั้งหมด ลองพิจารณาให้รอบด้าน แล้วโยมจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น เกิดจากการยอมรับความจริง ไม่ใช่การหนีไปอยู่ในโลกที่สร้างขึ้นเอง วันนี้ลองกลับไปสำรวจใจตัวเองดูนะโยม มีอะไรที่เรากำลังหลอกตัวเองอยู่บ้างไหม แล้วค่อยๆ ปล่อยวางมันลงเสียเถิด เจริญพร